อ๋อเชิญ
ตายแล้วไม่ไม่กล้าเดินตามอาย
อ่ะถ่าย เข้ามาถ่ายรูปไหม
ลูกอมมี
เฮ้ยเดี๋ยว
ฟัน
ขอขอเฟิร์นเดียวๆก่อนได้ไหม คนเต็มที่เลยนะ
อ่ะ
ชมกล้อง
อย่าทิ้งนะแม่
ไม่ต้องโอ้ ไม่เสียดายด้วย
แม่ไม่ชอบไปกินลูกอม
มันผูก
โคสวยด้วย
เฟิร์นครับ เฟิร์น รูปจ้า
เฮ้ย
เก็บไว้ว่าเขาไปกดตกมั้งอะไร
ถ่ายกับบริการ
เอารวมเชียร์เชียร์พี่วุฒิเร็ว
ไปเฟิร์นไปเฟิร์น
เร็วเดี๋ยว
เฟิร์น
เฟิร์นเฟิร์นก่อนใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วย
ยืนหล่อๆนะ
แอบไม่ค่อยไปไหน
โอ้
หนึ่งสองสาม
เอาเอ๊ะต่อไปตามพวกเรามั้ง
ลงไม่ทันเลยอ่ะ
ช่องกล้องครับช่องกล้องครับ เฮ้ยอย่ารวมเลยพี่รูปเดียวมีเยอะแล้วไม่อยากได้รูปเดียวหรอก
แม่พี่พี่หนูอ่ะ อยากถ่ายรูปรวมกับชาวแก๊งเราอ่ะ
นี่ใครจะถ่ายรูปอ่ะ
ไม่มีใครถ่ายด้วยเลย
แล้วใครถ่ายให้
อ้าว
ไอคนไอคนได้ดอกไม้อะถ่ายให้ด้วย
พี่เพื่อน
เพื่อนพี่ตาเขาเขาอยากถ่ายนะก่อนขอขอตัวดำไปก่อนก่อน จ้างหน่อยวะ
เดี๋ยวตัวม่วงให้มาทีหลังไอ้พวกชาวสีม่วงอ่ะ
ตัวตัวน้ำเงินก็เหลือเราเลยวะเนี่ย
เป็นแก๊งด้วย มีอะไรเนี่ยพี่เพื่อนโอ้โห
กล้องปืนก่อนเหรอ
เอาเปิดนะเนี่ยนะบีบี หนึ่งสอง อีกรูปอีกรูปอีกรูป
ไปสิบโลไปพวกตามงาน
เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
หมดยัง
ไหนหมดยังเจ
กล้องไหน
ไหนเฮ้ยกล้องกล้องแล้วไม่ใช่แล้วกล้องเรากล้องเราไม่มีกล้องเราเราต้องเอาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนขอถ่ายรูปเรา
ถ่ายไม่ดีโดนตื้มด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ
เอาเชิญครับ
อ้าวเราเมื่อกี้
เอาเชิญครับ
ตัวม่วงตัวม่วง
ขอบคุณมากเดี๋ยว
จันทร์เสือไปเลย อะไรบ้างวะอะไรบ้างใช่ปะ ใช่ปะ ไม่ดีป่ะ ยังไงนะ
แก๊งชายดิบแก๊งชายดิบ
เอาเลยก็นี่เดี๋ยว
สวยถูกใจผู้ชายดิบ
เนี่ยเนี่ยชายดิบตัวพ่อเลยเนี่ย
เขาไม่เกี่ยวเขาไปอยู่ในรูป
เมื่อยหน้าแล้วพี่หน้าตาอ่อนหวานไปหน่อยเข้าไปไม่ได้ เฮ้ยอันนี้ชายดิบของเพื่อนเลยเนี่ยไม่เข้าไปวะ
สีดำนะ ดิบดำเถื่อน
ถ่ายเขาถ่ายถ่ายรวมนะไม่เอารวมนะ
สอง
ถ่ายรวมนะ ครบยัง มีสีอะไรไหม
สีเหลืองครับ
เขียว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 
ผู้ชายสีเขียวต่อเลยเขียวดูอบอุ่นยังไงไม่รู้สีเหลืองนะ
เขียวทองแล้ว
สีอะไรนะเนี่ย